สวัสดีค่ะ ก็สิ่งที่ต้องระวังนะคะของชาวราศีมีนนะ ประจำเดือน เอ่อ กรกฎาคมนี้นะคะ ของชาวราศีมีนเนี่ย ตั้งแต่ประมาณช่วงต้นเดือนนะคะ มันจะมีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะ มันจะมีเหมือนมีความหนักใจ ความกังวลใจอะไรบางอย่างนะ เกี่ยวกับตัวเอง เรื่องราวของตัวเอง แล้วก็สิ่งที่ต้องออกไป แสดงหรือสิ่งอะไรก็ตามเกี่ยวกับคนรักนะคะ อืม จะค่อนข้างจะเกิดความไม่แน่นอนหรือความกังวลใจอะไรเกี่ยวกับของรักบุตรบริวารหรือสมมุติเรามีกิจกรรมอะไรที่ส่งเสริมด้านแบบความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย เออ การออกไป งานข้างนอก การไปเจอคนหมู่มากให้ระมัดระวังนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับคำพูด การสื่อสารกับคนทางไกล ข่าวสารทางไกลนะคะ สภาวะแวดล้อมเศรษฐกิจทางโดยรวมของแบบภาพรวมทางกว้างๆอ่ะ มันจะส่งผลกระทบมาถึงเรานะคะ แต่โดยรวมนะตัวเองจะมีโชคลาภด้านการเงิน โดยรวมแล้วการทำงานอะไรที่งานเป็นงานบริการงาน service อะไรเงี้ยจะดีนะคะ เพราะว่าต้นเดือนเนี่ยจะมี full moon อยู่ในเรือนการงาน ไม่ได้กังวล แต่สิ่งที่ต้องกังวลคือบางทีเราอาจจะมีกิจกรรมนอกบ้านเยอะมากเกินไป หรือกิจกรรมเกี่ยวกับบุตรบริวารเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ย แล้วก็ข่าวสารทางไกลนะคะ ในช่วงของต้นเดือนนะ จนไปถึงกลางๆเดือนเลยนะ พอเข้าประมาณสัก วันที่สัก สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ การอาจจะใช้จ่าย มีเหตุต้องใช้จ่ายเงินอะไรค่อนข้างมากนะ อยู่ๆก็ต้องใช้จ่ายแบบปุบปับฉับพลันนะคะ เกี่ยวกับ ครอบครัว ครอบครัวเลยเต็มๆ แล้วก็ระวังความขัดแย้งเกี่ยวกับสังคมเพื่อนฝูง กลุ่มคนใกล้ๆนะคะ เกี่ยวกับพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ความไม่เข้าใจนะคะ ความไม่เข้าใจอะไรก็ตาม การสื่อสารระหว่างการทำงาน ยิ่งถ้าทำงานกับแบบคนใกล้ๆตัวอะไรเงี้ย ก็ให้ระมัดระวังมากๆเลยนะคะ ระวัง เศรษฐกิจหรือผลของการขยับเขยื้อนของเศรษฐกิจ ที่มันจะเอฟเฟกต์กับเราโดยตรงเกี่ยวกับด้านงาน ยิ่งถ้าใครทำงานด้านต่างประเทศ อะไรที่มันเป็น global การสื่อสารที่แบบเหมือนขนส่งส่งออก หรือค่าเงินที่มันผันผวนอะไรเงี้ย ก็ให้ระมัดระวังมากๆนะคะ จนถึงประมาณช่วงปลายเดือนเลยนะ ยังต้องระมัดระวังอยู่ แต่ว่ายังไงซะ คุณจะมี คือคุณจะรู้สึก คือถ้าปลายเดือนนะ สักสิบเก้าเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าอารมณ์คุณจะมั่นคงขึ้น ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีนะ ยังเป็นช่วงเวลาที่ดี เพราะว่าเหมือนผ่านบททดสอบอะไรมาแล้ว แล้วก็มันเป็นช่วงที่ดาวเสาร์เดินถอยหลัง เพราะฉะนั้นการงานอะไรก็ตามต้องมีแผนสำรองนะคะ มันอาจจะมีอะไรล่าช้า ดาวพุธทำมุมไม่ค่อยดีนะ เกี่ยวกับดาวอังคารแล้วก็ดาวยูเรนัสระวัง อยู่ๆก็มีการเลื่อนนัดผิดสัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องต้องระมัดระวัง เอ่อ ช่วงประมาณสักยี่สิบปลายปลายเดือน มีโอกาสได้ข่าวดีจากทางไกล มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่ยังต้องระวังก็อย่างที่บอก